สองสาวนี่ไอซ์นะ
ที่นี่มีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
สนใจไหมล่ะที่เนี่ยมีสาวโสดอยู่คนนึงนะ
แน่ใจใช่ไหมอ่ะว่าไอชอบแบบนี้
พี่หน่องไอ้มันเป็นตุ๊ดหรือเปล่าปีใหม่อ่อยขนาดนี้ยังไม่ได้ผลเลย
เฮ้ยไม่ใช่ทำไมฟ้าคิดแบบนั้นน่ะ
แต่ปีใหม่ทำขนาดนี้แล้วไอซ์ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยตายด้านหรือเปล่าเนี่ย
ฉันมีอีกวิธีถ้าเนี้ยไม่ได้ผลก็เลิกเถอะ อืมเจอละเจออีกนิดนึง
ฟ้า เมื่อไหร่ฉันจะมีแฟนอ่ะ
ฉันก็กำลังช่วยอยู่นี่ไงแต่งหน้าสวยๆแต่งตัวแซ่บๆเดี๋ยวก็มีผู้ชายมาติดกับเอง
แต่ฉันว่าฉันก็ แต่งตัวแซ่บกว่าแกนะ ทำไมไม่มีใครมาติดกับฉันเลยอ่ะ
เพราะมารยาแกอาจจะไม่สู้ฉันมั้ง
หรอ
แกสวยแซ่บอยู่แล้วแต่ต้องรู้จักใช้มารยาหญิงให้เป็น แกดูอย่างพี่หน่องสิวัยดึกขนาดนี้แล้ว เขายังเด็ดอยู่เลย
สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีจ้ะสาวๆบอกแล้วไงให้เรียกพี่หน้าเราก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นี่จ๊ะ
ได้ค่ะพี่หน่อง
เอ้า เข้ามาสิอายอะไรมา สองสาวนี่ไอซ์นะไอซ์นี่ปีใหม่กับฟ้าต่อไปเราต้องทำงานร่วมกันนะ
สวัสดีครับ ที่นี่มีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับหัวหน้า
สนใจไหมล่ะที่เนี่ยมีสาวโสดอยู่คนนึงนะ ดูเป็นคนขี้อายนะเราไม่ต้องเกรงที่เนี่ยเขาอยู่กันแบบกันเอง
ครับ เดี๋ยวผมขอเอาเอกสารมาให้ฝ่ายบุคคลก่อนนะครับหัวหน้า
หันแน่ถูกใจละสิพวกหล่อนฟ้าไม่ต้องเลยนะเธอมีเจ้าของแล้ว
ก็เขาหล่อนี่คะ ยกให้ปีใหม่ก็ได้
แหมไวไฟจริงๆเลยนะ ว่าไงปีใหม่พี่เช็คประวัติแล้วนะเขาโสด
อืมทุกคนก็ชมกันจังเลย ปีใหม่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยค่ะ
เดี๋ยวฉันสอนเองงานเนี้ยแกมีแฟนแน่ เซ็กซี่มากน้ำลายหกแน่นอน
แน่ใจใช่ไหมอ่ะว่าไอชอบแบบนี้
ก็ลองดูฉันว่าผู้ชายที่ไหนก็ไม่รอด ไอมาแล้วเดี๋ยวแกบุกเลยนะฉันจะคอยเป็นกำลังใจให้ห่างๆ
สวัสดีครับปีใหม่
สวัสดีค่ะไอซ์
นั่งดีๆหน่อยครับ ระวังหัวจะออก
ขอบใจนะไอซ์
ผมจะไปชงกาแฟนะครับ มีใครเอาไหม
พี่เอากาแฟดำนะ
ครับ
ฟ้า ฉันยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะ
น้อยๆหน่อยสาวๆ เดี๋ยวเด็กใหม่ของพี่ก็ตลอดกันพอดี
ก็ฟ้าบอกว่าถ้าหนูแต่งตัวแบบเนี้ยไอซ์จะต้องชอบแน่เลยค่ะ แต่ดูนี่สิคะไม่ชายตามองสักนิดอ่ะ
ปกติฟ้าใช้วิธีนี้มันก็ได้ผลนี่คะพี่น้อง
เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสิจ๊ะ ผู้ชายเรียบร้อยแบบไอซ์อ่ะเขาก็กลัวกันพอดี
หน้าแตกเลยอ่ะ ผู้ชายไม่เล่นด้วย
นี่ปีใหม่ชอบไอซ์จริงๆเหรอจ๊ะ หรือว่าแค่เช็คเรตติ้ง
ชอบจริงๆค่ะ ปีใหม่อยากได้เขามากเลย แต่ด้านเป็นผู้ชายสุภาพบุรุษซะด้วย
อืม งั้นเริ่มจากชวนไปกินข้าวดีไหม ค่อยๆกระชับความสัมพันธ์
เออ ก็ดีนะ เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้ว่าต้องทำอะไรมั่ง
อยากกินส้มตำผู้ไต่ผู้ไต่ผู้ไต่
ปีใหม่ครับ ถ้าอยากกินส้มตำปูอะย้ายสั่งให้ก็ได้ครับ
ไอ้ค่ะ ปีใหม่ขอดูบ้างสิ
เออปีใหม่เลือกเลยครับว่าอยากกินอะไร
ไอ้ไม่เห็นต้องกระเถิบห่างขนาดนั้นเลย ปีใหม่ไม่ใช่เชื้อโรคนะ
ผมไม่อยากนั่งชิดไปอะครับกลัวคนอื่นมองมาแล้วมันจะไม่ดี
ก็คนอื่นเนี่ยแหละ ที่ให้ฉันทำแบบเนี้ย สรุปไอซ์จะกินอะไรอ่ะ นี่ไหม
พี่หน่อง ไอ้มันเป็นตุ๊ดหรือเปล่า ปีใหม่อ่อยขนาดนี้ยังไม่ได้ผลเลย
พี่ว่าไม่หรอกไอก็ดูเป็นชายแท้อะแต่ว่ามันดูสุภาพบุรุษจ๋าเลยอะ
แต่ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นนะถูกใจปีใหม่ตั้งแต่วันแรกแล้ว
เออนะให้เขาจัดการกันไปแล้วเราเราจะกินอะไรสั่งเลยไหม
ก็ได้ค่ะ น้องคะ ไอ้
หืม
ไอ้ไม่ชอบผู้หญิงใช่ปะ
เฮ้ยไม่ใช่ทำไมฟ้าคิดแบบนั้นน่ะ
ก็ฉันเห็นปีใหม่ตามจีบนายมาหลายอาทิตย์แล้วนะ แต่นายไม่เล่นด้วยเลยอะ จริงๆ ถ้าไอไม่ชอบผู้หญิงก็บอกได้นะ เราจะได้ไปบอกเพื่อนว่าให้เลิกพยายาม
มันไม่ใช่แบบนั้นนะฟ้า เรา ชอบปีใหม่นะ ปีใหม่เขาน่ารัก
จริงเหรอ แต่ทำไมดูปฏิเสธปีใหม่ตลอดเลยล่ะ
เราไม่ได้ปฏิเสธซะหน่อย เราแค่อยากให้ระยะเฉยๆ ไม่อยากให้มันไวเกินไปอ่ะ
โห จะรออะไรอ่ะ ยังไงก็คิดตรงกันอยู่แล้วนี่ ไม่ลองคบกันเลยอ่ะ
ก็เพราะว่าชอบนี่ไงเลยต้องให้เกียรติและปีใหม่เขาเป็นผู้หญิงนะเราก็ต้องเคารพเขาสิ
โอ๊ยนี่มันยุคไหนแล้วเนี่ย ผู้หญิงเขาอ่อยขนาดนี้เอาเอาไว้เถอะ
ไม่ได้สิฟ้าจะให้เราทำแบบนั้นได้ยังไงไม่เป็นสุภาพบุรุษเลย
ปีใหม่ วันนี้ฉันไม่ไปตลาดด้วยแล้วนะ
เอ้า แล้วแบบนี้ฉันจะไปกับใครอ่ะ
ไอ้ไง ไอจะไปตลาดใช่ไหม ก็ไปกับไอซ์สิ
จะดีเหรอแก ถามไอซ์หรือยังว่าเขาอยากไปกับฉันหรือเปล่า
เออไปสิเราอยากไปพอดีเลยอ่ะ
อุ๊ย งั้นรบกวนหน่อยนะคะ อุ๊ย พี่ใหม่ทำลิปตกอ่ะ
เออ เออ เดี๋ยวให้หาให้นะ เจอแล้วเนี่ย อ่ะนี่ปีใหม่
ขอบใจ
ไปกันเลยนะ
โอ้ย บื้อเป็นบ้าเลย
โอ้โหพ่อยอดชาย สุภาพบุรุษที่สุด
พอไหมปีใหม่ ฉันว่ายากแล้วมั้งคนเนี้ย
พอได้ไงล่ะ แกเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอว่าไอซ์เองก็ชอบฉันอะ
แต่ปีใหม่ทำขนาดนี้แล้ว ไอไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ตายด้านหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ หรือว่าหนูต้องนุ่งขาวห่มขาว ไอจะได้ชอบ
เอางี้ไหมฉันมีอีกวิธี ถ้ายังไม่ได้ผลก็เลิกเถอะ
ให้พี่รู้บ้างสิยะ
ไอซ์วันเสาร์นี้ไปไหนไหมอะไปดูแมวที่ห้องปีใหม่ไหมไอซ์มองหาอะไรอยู่หรอ
ไหนบอกว่าชวนเรามาดูแมวไง
โอ้ยแมวอะไรล่ะ เขาชวนไอซ์มาดูหนัง
ดูหนังอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีทีวีเลย
ดูในนี้ไงไอซ์เดี๋ยวนี้ดูหนังในโทรศัพท์ได้นะ
เออ ดูเรื่องอะไรอ่ะ เฮ้ย ปีใหม่ดูหนังผีก็ไม่บอก ไอ้กลัวนะ
กลัวผีเหรอ ดีเลย ปีใหม่มีเรื่องผีให้ไอ้ดูเยอะเลยอะ
เฮ้ยผี ผีมาจากแหวนแล้วปีใหม่อุ้ยน่ากลัว
จะร้องไห้ทำไมเนี่ย เธอเป็นของฉันแล้วนะ เลิกเล่นตัวได้แล้ว แล้วเป็นผู้ชายอ่ะ ต้องรับผิดชอบด้วยนะ รู้ไหม
ความบริสุทธิ์ที่ผมรักษามานาน เสียให้เธอไปแล้ว ปีใหม่อย่าทำแบบนี้ คนอื่นเห็นมันจะน่าเกลียด
ไม่ต้องมาพูดเลย เธอเป็นของฉันแล้ว ฟ้า หัวหน้าคะ เดี๋ยวปีใหม่จะแจกการ์ด เรียนเชิญด้วยนะคะ ขอธีม colorful สีสดๆเลยนะคะ เดือนหน้าเราจะแต่งงานกันละ
เรียนเชิญนะครับ
อื้อหือปีใหม่ แกนี่มันร้ายจริงๆเลยนะ เอาจนได้
ออฟฟิศเราเนี่ยแซ่บพริกสิบเม็ดเลยเนาะ
ทำงานเก็บเงินสร้างครอบครัวเว้ย